พี่หลังจากหนูเสียตัวรอบแรกอะหนูไม่หยุดเลยนะ หนูไปเรื่อยเลยนะพี่ จะแรดไม่อาย หนูจะเป็นดาวโป๊ไปเลย เรียกว่าเราต้องการความรักอะพี่ พยายามตามหาตามหาก็เปลี่ยนคู่นอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เปิดชีวิตน้องพิซซ่านาราวัย 23 ปี อดีตดาวโป๊ OnlyFans จุดเริ่มต้น เพียงแค่เธอโหยหาความรัก จนยอมเอาตัวเข้าแลก มีเซ็กกับผู้ชายไปเรื่อยๆ นำไปสู่ชีวิตที่เจ็บปวด
หนูแย่มากอะพี่ หนูต้องการความรักมากอะมันเจ็บปวดอะค่ะมัน หนูเนี่ยเป็นลูกครึ่งเกาหลีนะคะพี่ คุณพ่อกับ แม่ ก็เจอกันอะไรอย่างนี้แล้ว แต่ว่า สองคนนี้ก็แยกทางกันตั้งนานแล้วค่ะพี่ แม่หนูก็ไปแต่งงานใหม่กับฝรั่ง ซึ่งสำหรับหนูอะผู้ชายคนนี้คือพ่อแท้ๆสำหรับหนูตั้งแต่หนูเกิดมาหนูจำความได้อะคนนี้คือพ่อหนูเลยอะแล้วหนูก็ไม่เคยคิดว่าหนูแบบไม่ใช่ลูกเขาอะทั้งที่หนูแบบเป็นเอเชียนขนาดเนี้ยแต่พ่อหนูเป็นฝรั่งอะด้วยความที่คนไทยเนาะชอบตีความว่าผู้หญิงไทยกับฝรั่งที่แต่งงานกันอะผู้หญิงมักจะเป็นแบบขายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาหนูไปเรียนที่โรงเรียนอะคุณครูอะเขาแซะขึ้นมาแบบเฮ้ย อ๋อพ่อเป็นฝรั่งแม่เป็นคนไทยแบบเขาต้องการแซะให้หนูรู้สึกว่าแบบแม่หนูเป็น หนูอาย มากๆหนูไม่กล้าบอกว่าแบบพ่อเป็นฝรั่งสำหรับหนูมันไม่ใช่ปมด้อยเลยนะที่หนูแบบว่าพ่อกับแม่เขาแยกทางกันอะเพราะหนูรู้สึกว่าหนูเกิดมาโชคดีด้วยซ้ำที่มีคนที่ไม่ใช่พ่อแท้ๆแต่รักแล้วก็เลี้ยงดูหนูมาอย่างดีตั้งแต่เกิด จริงๆเนี่ยหนูอ่ะเป็นคนที่มั่นใจตั้งแต่เด็กเลยนะพี่แล้วก็หนูอ่ะสังเกตอ่ะว่า เวลาหนูอยู่โรงเรียนไม่ว่าตั้งแต่ประถม1ประถม2เนี่ย หนูรู้สึกว่าหนูไม่มีเพื่อนเลยอ่ะพี่แบบว่าเหมือนตั้งแต่เด็กเลยนะแบบว่าเหมือนพอไปเล่นกับเขาอ่ะรู้สึกว่าเราจะแบบว่าสักพักโดนให้อยู่คนเดียวแล้วยิ่งขึ้นม.ต้นเนี่ย ยิ่งไม่มีเพื่อนเลยแต่มันเป็นปมนะพี่ปมมากๆเลยหนูรู้สึกอายอ่ะที่เราไม่มีเพื่อนอ่ะ ทีนี้หนูก็ ย้ายไปอยู่อีกโรงเรียนหนึ่ง มัธยมปลายหนูรู้สึกว่าหนูอยู่โรงเรียนนั้นนะหนูตัดผมหนูเรียบร้อยมากพี่หนูไม่ใช่คนแบบนี้เลยนะถ้าเพื่อนหนูตอนนั้นแบบเขาเห็นหนูอย่างเงี้ยเขาช็อกเลยนะพี่หนูไม่มีแววอะไรอย่างเงี้ยนะหนูแบบว่าใส่กระโปรงแบบตาตุ่มถักเปียเป๊ะใส่โบเรียบร้อยเลยเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องโดดเด่น โดดเด่นปุ๊บแล้วเราโดนเกลียด ค่านิยมคนไทยอ่ะคนที่จะเด่นได้อ่ะก็คือคนสวย คนสวยคนบ้านรวยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็ไม่ได้สวยด้วยค่ะเถิมมากหน้าตาดังแมบหน้ากามอะไรเงี้ยพิซซ่าหน้าบานหนูชื่อพิซซ่าไงเขาก็จะแบบพิซซ่าหน้าบานพิซซ่าหน้าลิงหน้ายักษ์อะไรอย่างเงี้ยเขาล้อหนูเป็นหม่ำด้วยพี่ตอนนั้นหนูมีปมมากเลยนะ ว่าหน้าหนูแบบกามหนูไม่มั่นใจในกามของหนูนะพี่แต่ตอนนั้นย้อนกลับไปหนูกลับเกลียดทุกอย่างที่หนูเป็นหมดเลยอะ
พอเธอเรียนจบม.6 ก้าวเข้าสู่ชีวิตมหาวิทยาลัย เธอถึงเวลาปลดปล่อยได้เป็นตัวเอง
จุดเปลี่ยนเลยค่ะอันนี้เริ่มและเริ่มกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่จะสำคัญหนูว่าคิดเลยนะว่าต่อไปเนี้ย จะเป็นแบบที่อยากเป็นจะแรด หนูคิดอย่างเงี้ยนะแบบเริ่มเลยเริ่มอะไรเงี้ยเป็นคนแบบ มั่นใจกล้าแสดงออกชอบแบบว่าเสนอหน้า กับครูชอบแบบแสลนแจนอะชอบพูดชอบคุยเพราะหนูรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันคือหนูไม่ได้ทำเพื่อแบบว่า อยากเด่นกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันคือตัวตนหนูเฉยๆอ่ะหนูอ่ะโดน คนในมหาลัยเกลียด หมั่นไส้หนูเยอะมากพี่หนูแค่แรดอ่ะพี่แค่ชอบแต่งตัวโป๊ะๆอ่ะชอบแต่งตัวแบบโชว์นมตอนนั้นยังไม่ทำนมนะนมแบนมากมันยังนินทาหนูขนาดนั้นเลย หนูก็ไม่รู้เหมือนกันพี่หนูแค่ใส่ส้นสูงไปมอ แล้วเขาก็เอาหนูไปพูดหรือนินทาไม่ดีด้วยรูปลักษณ์หนูเคยได้ยินผู้ชายคนหนึ่งนะเขาแบบเหมือนคุยกันในไลน์กลุ่มแล้วเพื่อนหนูอยู่ในไลน์นั้นด้วยเขาทำงานกลุ่มกันอยู่ เขามาบอกว่าหนูอะ พิมพ์ภาษาอังกฤษนะแบบหนูอะเป็นแบบเป็นหัวพี่เป็นอะไรเงี้ยนอนกับผู้ชายอะทั่วมอแล้วมั้ง ทั้งที่แบบ ยังไม่เคยเลยไม่เคยนอนกับคนในมอเลยแล้วก็อยากด้วยว้ายตอนนั้นเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะสำหรับเราอ่ะเราไม่กล้าไปมอเรามันจะมีแบบโซนที่แบบว่าต้องเดินผ่านคนอะไรเงี้ย หนูไม่กล้าเดินเลยพี่หนูอายหนูกลัวสายตาคนอื่นที่มองหนูเข้ามาอะไรเงี้ย
เธอโดนเกลียดโดนย่ำยีมาตลอด ทำให้เธอโหยหาความรัก ถึงขั้นยอมเอาตัวเข้าแลก
ต้องบอกเลยว่าช่วงนั้นอ่ะหนูเป็นช่วงเริ่มเที่ยวและเริ่มเที่ยวกลางคืนเที่ยวข้าวสารช่วงนั้นไม่ค่อยมีตังค์เนาะเที่ยวข้าวสารก่อน เราก็เริ่มไปเสียตัวเลยค่ะพี่อะไรอย่างเงี้ยมีเพื่อนพาไปเนาะพี่หลังจากหนูเสียตัวรอบแรกอ่ะหนูไม่หยุดเลยนะหนูไปเรื่อยเลยนะพี่มันเรียกว่าเราต้องการความรักอะพี่ ซึ่ง ความรักในที่เนี้ย มันคือ เราต้องการหาใครสักคนหนึ่งยอมรับในสิ่งที่เราเป็นเราแล้วบอกว่าเราอะ ปกตินะเราไม่ได้แปลกหรือแตกต่างจากคนอื่นหนูว่าจริงๆมันเริ่มมาจากที่หนูอะโดนสังคมกีดกันนะคะพี่สังคมไม่ต้อนรับหนูอะหนูก็เลยแบบว่าหันหน้าเข้าไปหา สิ่งเหล่านี้ให้ผู้ชายมายอมรับหนูแทนอะ จริงๆแล้วผู้ชายมันก็คือแค่แบบมากันนะพี่ ตอนนั้นเราไม่เข้าใจความรักไงว่าจริงๆความรักมันคืออะไรเราเป็นเด็กมากอะพี่ เราก็เลยแบบพยายามตามหาตามหาก็เปลี่ยนคู่นอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็บอบช้ำไปเรื่อยๆนะพี่เราต้องการแค่หาสัก คืนหนึ่งให้เรารู้สึกเติมเต็มอะพี่แค่คืนหนึ่งก็ได้อะอย่างน้อยแบบว่าอยากถูกกอดถูกยอมรับอะจริงๆเราไม่ได้อยากได้เซ็กนะเราแค่อยากมีบทสนทนาที่เขาเข้าใจเราอะ อยากคุยกับใครสักคนหนึ่งอยาก ถูกแบบว่าแตะเนื้อต้องกายให้รู้สึกว่าแบบ เรามีใครสักคนหนึ่งเฉยๆอะพี่ตอนนั้นอะตอนนั้นหนูไม่ได้หันหน้าคุยกับพ่อกับแม่เนาะอะไรเงี้ยทำอะไรหลายๆอย่างก็ไม่ได้บอกพ่อกับแม่เลยตอนนั้นหนูพ่อกับแม่อะครอบครัวคือออกไปจากชีวิตหนูเลยนะคือไม่ได้อยู่ในความสนใจหนูเลยหนูไม่เอาเขาเลยค่ะพี่ก็คือคุยกับเขาแค่เวลาขอเงินอย่างเดียว
เธอเอาตัวเข้าแลกเพราะต้องการความรักนำไปสู่จุดที่เธอเจ็บปวดที่สุดในชีวิต
แต่ตอนนั้นหนูรู้สึกว่า หนูไม่มีค่าพี่รู้สึกว่าหนูเขา ทำเหมือนเราเป็นแบบว่า ของชิ้นหนึ่งเฉยๆอะเหมือนเป็นแบบว่า sex machine อะพี่แบบเครื่องระบายอะทางเพศของเขาอะตอนนั้นหนูคิดว่าก็ เราไม่มีค่าเลยอะพอเราทำอย่างนี้บ่อยๆมันทำให้เรารู้สึกว่าค่าของตัวเรามันน้อยลง น้อยลงไปเรื่อยๆค่ะพี่ตอนนั้นอะ แล้วก็มีวันหนึ่งที่มันเป็น จุดเปลี่ยนมันมีตอนหนึ่งหนูแย่มากอะพี่หนูต้องการความรักมากอะหนูแบบว่าไปนัดเจอผู้ชายคนหนึ่งเขาแบบว่าเรียกหนูมา แล้วก็เจอกันอะไรเงี้ยเขาก็ชวนหนูเล่นยาตอนนั้นหนูก็แบบเด็กเนาะก็เล่นกับเขาอะแล้วเขาก็ให้หนูเล่นยาแล้วเขาก็มาพูดกล่อมประสาทหนูให้หนูเชื่อพอเขารู้ว่าหนูมีพ่อเลี้ยงอะเขาก็แบบเริ่มกล่อมเรื่องนึงขึ้นมาอะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยเนี่ยมีเซ็กกับเขาว่ามีเซ็กกับที่บ้านนะกับครอบครัวเขานะอะไรเงี้ย แล้วเขาก็แบบว่าด้วยความที่เราเล่นมันก็ทำให้เราแบบเชื่อคนง่ายถูกจูงจมูกง่ายอย่างนี้เนาะ แล้วเราก็แบบ เขาก็เหมือนแบบกล่อมเราให้แบบเนี่ยเดี๋ยวกลับบ้านไปนะไปบอกพ่อนะแล้วก็แบบไปมีเซ็กกับเขาอะไรเงี้ยพี่ หนูแบบว่าไปนัดเจอผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ชวนหนูเล่น เขาก็เหมือนแบบกล่อมเราให้แบบเนี่ยเดี๋ยวกลับบ้านไปนะไปบอกพ่อนะแล้วก็แบบไปมีเซ็กกับเขา หนูแย่มากอะพี่หนูต้องการความรักมากอะแต่หนูก็ไม่สามารถแบบปฏิเสธ หนูก็ไม่มีอะไรที่ต้องเสียแล้วอะชีวิตเป็นของแล้วก็อยากได้ความรักความสนใจอะไรเงี้ย
น้องพิซซ่าชีวิตของเธอตอนนั้นทนอยู่กับความเจ็บปวดจากผู้หญิงที่โหยหาความรักแต่สุดท้ายความรักของเธอโดนหลอกใช้เป็นเครื่องมือ
หนูกล้าพูดไม่อาย หนูรู้สึกว่าไอ้ผู้ชายคนเนี้ยเขา ทำร้ายเราด้วยแบบว่าความไร้เดียงสาของเราอะเพื่อตอบสนองความต้องการทางเพศของเขาเฉยๆอะเหมือนเขาพูดอะไรเงี้ยแล้วเขาคงแบบมีแฟนตาซีทำให้เขาแบบ มีอารมณ์อะไรอย่างงี้มั้งแต่หนูก็ไม่สามารถแบบปฏิเสธเขาบอกว่าไม่ขออยู่แล้วได้ไหมอะไรเงี้ย ไม่กล้าพี่จนกระทั่งแบบ ถึงเช้าเลยนะถึงว่าแบบอยู่ด้วยกันถึงเช้าอะ หนูก็แบบรีบกลับบ้านมาให้แบบวันนั้นกลับบ้านมาก็เข้าไปเคาะประตูห้องนอนพ่อกับแม่ แล้วก็ เข้าไปขอโทษเขาค่ะพี่ว่าแบบ ขอโทษพ่อกับแม่ไม่ได้บอกสาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้น แต่หนูรู้สึกว่าแบบพ่อกับแม่คงรู้แล้วว่า มันต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นอะแต่เขาก็ไม่ได้ถามอะไรเยอะแต่เขาแค่แบบ เข้าใจหนูแล้วก็เหมือน สุดท้ายพ่อกับแม่ก็คือพ่อกับแม่พี่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามอะ เรื่องนี้มันก็แบบว่าทำให้หนูรู้เลยอยากออกมาบอกเพื่อนๆหลายๆคน อย่าหาความรักจากแบบอะไรแบบเนี้ยพี่เพราะว่ามันแบบว่า มันเจ็บปวดอะค่ะมัน หนูรู้สึกว่าผู้หญิงหลายๆคนมัน บางทีเขาเดินทางผิดแบบหนูอะหนูมั่นใจเลยอะพี่แล้วมันคงไม่มีใครมากล้าบอกหรอก หนูเลือกผู้ชายที่หนูจะไปนอนไปนัดเจอกันมากขึ้นเยอะเลยหนูเริ่มแบบว่ารู้สึกว่า อะไรแบบนี้มันไม่ใช่แล้วอะพี่เราไม่ควร ทำอะไรง่ายๆอะไรเงี้ย เราไม่ควรเอาความไร้เดียงสาของเราไปขายให้กับคนอื่นนะคะเพราะว่าหลายๆคนผู้ชายมันไม่ได้แบบว่ามาแคร์เรานะว่าเราเป็นเด็กน้อยอะไรเงี้ยเขาเห็นเราเป็นเด็กน้อยแล้วเขายิ่งแบบว่าหลอกเราได้อะไรเงี้ยเพราะว่า คนดีมันหายากค่ะพี่มันเต็มไปด้วยคนเหล่านี้
เธอยังโหยหาความรักอยากทำให้ตัวเองมีค่า เลยผันตัวเป็นดาวโป๊ OnlyFans คุณค่าของเธอแลกกับเปลือยเรือนร่างหาเงิน
ก็หลังจากเหตุการณ์นั้นนะพี่จริงๆมันก็ใช้เวลาไม่นานเลยนะในการแบบว่าไปสู่ OnlyFans ค่ะก็ประมาณช่วงนั้นก็เริ่มโควิดเริ่มมาแล้วสมัยนั้นนะหนูว่าก็ชอบแบบถ่ายรูปเซ็กซี่ลง IG เริ่มแบบว่าโชว์นมแบบใส่กางเกงจีสติงอย่างเดียวสมัยนั้นมันเป็นอะไรที่แรงมากเลยนะพี่ตอนนี้อาจจะแรงอยู่สำหรับหนูไม่แรงแล้วไง เขาก็แบบว้าวอะไรเงี้ยพอหนูลงปุ๊บเอ้าผู้ชายมากดไลค์เยอะเลยว่ะพี่ผู้ชายมาแบบ มาแบบว่าพิมพ์เม้นคุยกับเราเยอะเลยหนูก็แบบอ้าว แล้วมันตอบสนองกับสิ่งที่หนูต้องการ ตอนนั้นที่ทำก็ไม่มีอะไรต้องแคร์แล้วอะพี่หนูก็ไม่มีอะไรต้องเสียแล้วอะแล้วก็อยากได้ความรักความสนใจอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นหนูเด็กอะหนูก็รู้สึกว่าแบบ ชีวิตเป็นของด้วยความเป็นเด็กอะพี่ตอนนั้นหนูจะน่าจะประมาณอายุ20 21มั้งคะหนูก็เลยแบบ ทำเลยเริ่มเลยพอเราเปิดมาปุ๊บแล้วเราทำอะไรบ้างเราก็แค่ลงรูปของเราอะในนั้นอย่างเดียวเลยหนูก็อะลงรูปโปที่เคยถ่ายไว้รูปอะแชะอะรูปแบบใส่เกงในแชะอะไรเงี้ยตอนแรกเป็น basic basic ก่อนอ้าวผู้ชายมา sub กันเยอะเลย subscribe หนูมาแบบว่าเป็นแฟนคลับหนูกันเยอะเลยใน OnlyFans หนูก็แบบเฮ้ยมันได้ตังค์ว่ะแบบว่าวันแรกที่หนูเปิดหนูได้ประมาณแบบ 7-8 พันมั้งหนูแบบ มันได้เงินว่ะ ทีนี้หนูก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ ค่อยๆรุนแรงขึ้นไม่ใช่รุนแรงสิเรียกว่าค่อยๆแบบอ่ะโปขึ้นโปขึ้นอ่ะก็เริ่มแบบถ่ายเห็นและถ่ายถอนเกงในถ่ายและ ค่อยใช่ก็ค่อยแบบไล่เลเวลไปเรื่อยพี่สักพักก็เป็นคลิปอะไรเงี้ยคลิปแบบก่อนที่แบบว่าเราก่อนสักพักก็แบบเริ่มแบบมีคลิปที่แบบเราเองแต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าช่องทางของหนูอ่ะไอ แนวทางที่หนูทำอ่ะมันไม่ได้แบบว่าไปมีเซ็กกับใครเลยนะพี่ไม่ได้ไปนอนกับใครหรือว่านัดคนอื่นมาทำกับเราด้วยตอนนั้นหนูคิดว่า หนู ไม่อยากเรียนหนังสือแล้ว หนูจะทำ OnlyFans นี่แหละหนูจะเป็นดาวโป๊ไปเลยหนูจะเป็นเรลริวแบ็กไปเลยให้มันจบๆตอนนั้นหนูคิดแค่นี้นะพี่ ที่หนูคิดแค่เนี้ยเพราะว่า หนูไม่มีคนที่คอยมาไกด์หรือว่าคนที่คอยมาแนะนำชีวิตหรือแนวทางที่ดีให้กับเราได้เลยค่ะ
การเป็นดาวโป๊ OnlyFans เส้นทางไม่สวยหรูอย่างที่เธอคิด
ได้เงินดี มากๆเลยนะพี่แค่3 เดือนแรกหลังจากนั้นก็ค่อยแบบลดลงลดลงลดลงอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แล้วอะแต่ก่อนเราก็คิดว่าแบบผู้หญิงถอดเสื้อสลัดเสื้อผ้าคงได้แบบว่าหาเงินง่ายยิ่งแบบว่าเราได้เงินน้อยลงอะเรายิ่งรู้สึกว่าต้องทำหาวิธีทางทำให้แบบว่าช่องของเรามันได้เงินเยอะกว่านี้เราก็เริ่มทำอะไรที่มันแบบว่าโปขึ้นโปขึ้นแรงขึ้นแรงหนักกว่าเดิมเราเริ่มแบบว่าซื้อแบบใช้ หรืออะไรก็ตามที่แบบจริงๆหนูไม่ชอบหนูไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยเลยแต่ว่าเราทำไปเพราะเราจะได้เงินเยอะกว่าเดิมค่ะพี่มันแบบว่าอีกับตัวเองอะพี่มันแบบว่าเฮ้ยเราทำอะไรนี้เพื่อเงินแค่นั้นเนี่ยนะเรามีคุณค่าแค่ทำแค่เนี้ยนะซึ่งหนูอายกับตัวเองมากกว่าหนูไม่ได้อายกับแบบอาชีพอะไรแบบนี้นะแต่หนูรู้สึกอายกับตัวเองที่แบบว่า เราต้องมาทำอะไรแบบนี้เพื่อเรียกร้องเพื่อเงินแค่ ไม่กี่ร้อยเองเหรอแล้วมันเหนื่อยนะพี่อะไรแบบเนี้ยแล้วมันเจ็บด้วยนะเจ็บแบบ เจ็บอย่างนั้นอ่ะแบบว่ามันคุ้มค่าจริงๆหรอมันอายตัวเองมากกว่าค่ะพี่แล้วหนูก็คิดมาเสมอเลยนะว่าหนูอยากเลิกทำหนูอยากเลิกทำอยากเลิกทำแต่ ไม่มีทางเลือกในชีวิตเลยตอนนั้นอะไม่มีเห็นภาพตัวเองอะไรนะอนาคตเลยอะหนูก็เลยตัดสินใจกลับ เข้ามาเรียน เพื่อที่จะอยากมีอนาคตที่ดีกว่านี้ อยากทำอะไรอย่างอื่นที่ไม่ต้องใช้ร่างกายของเราอะเพราะว่าเราไม่ได้ชอบอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้มี passion เรื่อง การมีเซ็กหรือว่าการ โชว์หน้ากล้องอยู่แล้วอะพี่ มันเป็นบทเรียนที่เราได้เรียนรู้ว่าอ๋อ กูไม่ชอบเป็นดาวโป๊แต่ก่อนทุกคนชอบคิดว่าเฮ้ยดาวโป๊ง่ายสบายเป็นงานที่แบบง่าย จริงๆมันไม่ได้ง่ายนะพี่
บทเรียนชีวิตที่ผ่านมาทำให้เธอเห็นคุณค่าตัวเอง เลยตัดสินใจเลิกทำ OnlyFans และกลับมารักตัวเอง
ภูมิใจด้วยซ้ำที่หนูได้ทำเพราะว่าไม่ได้ภูมิใจแค่เฮ้ยพี่หนูได้โชว์ ไม่หนูรู้สึกว่าหนูภูมิใจที่หนูได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างจากเรื่องราวเนี้ยหนูได้เจอความเจ็บปวดเป็นอุทาหรณ์ว่าแบบจริง ๆ แล้วมันไม่ได้สวยหรูอะพี่ แล้วหนูก็เรียนรู้ว่า ความรัก ที่หนูควรมีก็คือจาก ตัวเอง ล้วนๆเลยค่ะพี่ ตอนนี้หนูรู้สึกว่าหนูอยู่ได้ทุกอย่างด้วยตัวเองอย่าง 100% เลยนะ หนูไม่จำเป็นต้องมีแฟนก็ได้ เพราะงั้นหนูเรียนรู้ว่าความรักที่ดีจริงๆอ่ะมันคือจากตัวเรานั่นแหละ
เรื่องราวของน้องพิซซ่าอดีตดาวโป๊ที่โหยหาความรักจนเธอเจ็บปวด เรื่องนี้ค่ะคงเตือนใจหลายคนให้กลับมารักตัวเอง และก็เห็นคุณค่าในตัวเอง
กฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิง
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ